เป็นตัวที่มาปฏิวัติวงการแว่นกันแดดสำหรับออกกำลังกายเลย ออกแบบมาแล้วใส่สบายที่สุดนะครับ กระชับที่สุดตัวนี้ไม่มีดีกว่านี้แล้วครับสำหรับแว่นเล่นกีฬาที่ใส่สบายที่สุดนะครับ กระชับที่สุดนะครับ กับ Oakley Stunt Collection สำหรับปี สองพันยี่สิบห้า ปลายปีเนี่ยนะครับ Oakley ได้ออก Collection ใหม่ขึ้นมานะ Stunt Collection ซึ่งตัวนี้เพิ่งได้รับรางวัล Innovation Award นะครับ สองพันยี่สิบห้า ของ Times Magazine พิเศษตรงที่ว่ามันได้ร่วมกันออกแบบกับนักกีฬามืออาชีพมากกว่า สิบห้า ท่าน จุดเด่นเลยก็คือว่าไม่ว่าคุณจะใส่แล้วคุณจะเคลื่อนไหวยังไงออกกำลังกายเหงื่อออกแค่ไหน ตัวนี้เขายืนยันว่าสบายและไม่ลื่นไหลอย่างแน่นอนสำหรับใครที่สายเล่นกีฬาน่าจะทราบดีว่าเวลาเราออกกำลังกายบ่อยๆ เวลาเราวิ่งเยอะๆ เวลาเราเปลี่ยนท่าทางเยอะๆนะครับ มันมีโอกาสที่ว่าแว่นเรามันจะหลุด มันจะลื่นไหลนะครับ หรือมันจะไม่กระชับ เราต้องคอยมาจับมาจัดแว่นให้อยู่ใน positioning ที่มันถูกต้องอยู่สม่ำเสมอ แต่ว่า Oakley เขาได้เล็งเห็นตรงนี้เขาเลยออกแบบตัว grip นะฮะ ตรงนี้เรียกว่า Hyper Grip นะครับสำหรับ Stunt Collection Collection ที่มาพร้อมกับ Hyper Grip ตรงนี้จะมี สอง แบบนะครับ เป็น Hyper Grip กับ Hyper Grip Ultra นะครับ ตัวนี้เป็น Stunt Devil เป็น Hyper Grip ธรรมดานะครับสำหรับใครต้องการความสบายและความกระชับที่มันดีที่สุดนะตัวนี้ Hyper Grip Ultra ก็คือว่างบประมาณอาจจะจำกัดนิดนึง แล้วก็ไม่ได้ต้องการ performance ขนาดนั้น ผมว่าไปตัว Stunt Devil ที่เป็น Hyper Grip ธรรมดานะครับ แต่ถ้าใครที่มีงบประมาณเหลือเฟือแล้วเป็นสายสปอร์ต อยากได้ตัวที่มันเป็น top tier จริงๆ ก็ไปตัว Hyper Grip Ultra ที่เป็น Stunt Wings นะ Stunt Devil เนี่ยนะครับจะมาพร้อมกับ สอง ไซส์คือ Stunt Devil กับ Stunt Devil S นะครับ Stunt Devil นะฮะแล้วก็เดี๋ยวผมเทียบให้ดูกับตัว small size ก็จะมีความต่างอยู่ประมาณหนึ่งเลยสำหรับคุณผู้หญิงแล้วกันนะครับผมแนะนำเป็นตัวไซส์ S มากกว่านะครับคุณผู้ชายก็เป็น Stunt Devil ปกติได้ รูปแบบละกันที่ได้ออกมานะครับเวลาเราใส่เนี่ยผมคิดว่ามันไม่ต่างจากรุ่นอื่น เช่นพวก Suto Suto Light Suto Sweep นะฮะด้านหน้าความต่างก็คือว่าความกระชับแลกมากับราคาที่มันเพิ่มขึ้นแต่มันไม่ได้เพิ่มขึ้นขนาดนั้นอย่างตัวเนี้ยนะครับตัว Stunt Devil ที่เป็นรุ่นรองท็อปราคามันจะอยู่ประมาณ แปดพัน กว่าบาท ก่อนส่วนลดพอลดแล้วก็จะเหลือประมาณ ห้าพัน กว่าบาทนะซึ่งผมคิดว่าคุ้มค่า เพราะว่าเทคโนโลยีอื่นของ Oakley นะครับไม่ว่าจะเป็น Unobtanium Prism เป็น เอช ดี โอ ทุกอย่างก็ยังจัดเต็มเหมือนเดิม แต่เพิ่มตัว HyperGrip เข้ามา ผมบอกงี้ดีกว่า ถึงแม้ว่าคุณได้แว่นกันแดดที่เลนส์ดีแค่ไหนนะครับเทคโนโลยีดีแค่ไหนแต่ท้ายที่สุดแล้วคุณใส่อะแล้วมันไม่กระชับคุณใส่แล้วเวลาออกกำลังกายคุณจะต้องมาคอยกังวลว่าแว่นมันจะหลุดหรือเปล่าอย่างเงี้ยผมคิดว่าต่อให้เลนส์ดีแค่ไหนก็ไม่มีประโยชน์นะครับครับตัว Stunt Wing ตัวนี้ผมต้องบอกว่าเป็นตัวที่มาปฏิวัติวงการแว่นกันแดดสำหรับออกกำลังกายเลย ส่วนตัวผมผมลองแว่นมาทุกยี่ห้อแล้วนะครับทั้งของอเมริกาอิตาลีนะฮะหรือว่าจะเป็นของฝั่งเอเชียประเทศญี่ปุ่นก็ตาม ต้องบอกว่าตัว Stunt Devil ตัวนี้เป็นแว่นที่ออกแบบมาแล้วใส่สบายที่สุดนะครับกระชับที่สุดตัวนี้ตก สองพันยี่สิบห้า นี้แล้วก็ตั้งแต่ผมเคยใส่แว่นมาเลยนะกับค่าตัวนะครับประมาณ หมื่น ต้นๆแล้วกันก่อนส่วนลด พอลดลงมาผมคิดว่ามันก็อยู่ประมาณอาจจะครับ เจ็ดพัน บวกลบประมาณนี้ผมคิดว่าตัวนี้ค่าตัวคุ้มมากๆอยู่แล้วนะครับกับ Oakley ที่ได้รับประกันศูนย์ไทย สอง ปี ใส่ด้านหน้าอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ได้เวลามองแล้วกัน มันไม่ได้ต่างกับตัว Stunt Devil แต่ว่าความรู้สึกนะครับความสบายคนละเรื่อง ถ้าคะแนนความสบายเต็ม สิบแบบตัวนี้ผมให้ สิบเอ็ด สิบสอง เลยนะครับมันสบายกว่าแว่นทุกตัวที่เคยใส่มานะครับแล้วความกระชับเนี่ยหลังจากที่ผมเคยเอาเอาไปออกกำลังกายแล้วกันรู้สึกว่า แม้แม้กระทั่งเราเหงื่อออกหรือว่าเรามี movement ที่มันค่อนข้างรุนแรงตัวเนี้ยก็จะอยู่ใน positioning ที่มันเกาะติดหน้าเราตลอดเวลาสำหรับตัวเลนส์ต้องบอกว่ามันก็มาพร้อมกับสี ไม่ว่าจะเป็นปั่นจักรยาน Prizm Road นะครับหรือว่าเป็นตัว Activity ที่มันเป็นกลางๆแล้วกันเขาก็จะมีพวก Prizm Ruby Prizm ยี่สิบสี่ เค หรือว่าคนที่ใส่ใช้กลางคืนนะฮะหรือว่าใช้สลัวแล้วกันก็จะมีตัว photochromic เลนส์ปรับแสง หรือว่าจะเป็นตัว Prizm Low Light อันนี้ไว้ไว้ใส่ในแสงน้อยนะครับหรือว่าคนบางคนปั่น trail วิ่ง trail ก็จะมี Prizm Trail มา ผมสรุปให้ฟังเนาะแว่นกันแดดที่คุณภาพเลนส์ดีอยู่แล้วการรับประกัน สอง ปีดีอยู่แล้วนะครับตามแบบฉบับ Oakley ประเทศไทยก็คุณอยากได้ความสบายที่ดีที่สุดกระชับที่ดีที่สุด Devil กับ Stunt Wing ไม่มีดีกว่านี้แล้วนะครับยังไงผมฝากตัว Oakley ตัวนี้ด้วย ใครสนใจนะครับมาลองหน้าร้าน moshioptic ได้ให้ทุกสาขาเลยนะครับสามสาขาที่กรุงเทพนะหรือว่าออนไลน์ครับส่วนตัวเชียร์ถ้างบประมาณถึงไป Stunt Wing เลยจบแน่นอนนะครับแล้วคุณจะลืมแว่นกันแดดรุ่นอื่นที่คุณเคยใส่เลยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ